คือผู้หญิงเราอะค่ะ พอเราอายุ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เนี่ย ถ้าเราถึงวัยเนี่ยเราจะรู้เลยว่ามันไม่เหมือนเดิม ความเหนื่อยล้า ความอ่อนเพลีย ผิวพรรณหรืออะไรหลาย ๆ อย่างที่มัน
มันจะเริ่มมาหมด
มันจะเริ่มมา
ทุกด้านเนาะ วัยพวกเราเนี่ยก็ต้องหาอะไรเสริมแล้วใช่ไหมคะ
คือวัยเราเนี่ยนะคะ ยิ่งอายุมากเนี่ยแล้วถ้าเราจะทานอะไรสักอย่างเนี่ยต้องว่าเราต้องศึกษาดูให้ดีๆ อย่างจริงจังเลยนะพี่แหม่มไม่ใช่ว่าจะเอาอะไรเข้าปากง่ายๆนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆ
คือที่พี่ต้อมทานเนี่ยก็คือตัว EstellaPro มีส่วนผสมที่มีประโยชน์ถึง สิบห้า ชนิด
อืมอืม
นะคะ ตัวแรกเนี่ยคือเป็นสารสกัดตังกุยส่งมาจากเกาหลีเลย
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ได้รับรางวัล ไอ อาร์ ห้าสิบสอง เป็นรางวัลที่ระดับ Samsung Hyundai แอล จี ได้รับนะคะ คัดสรรมาอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มีตัว Bacillus Coagulan ช่วยให้แบบบริเวณที่ผู้หญิงมีปัญหามันจะดีขึ้น
อืม
นะคะ แล้วก็ แอล ทีอะนีน ตัวนี้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มี Avocado Oil มี อี พี โอ นำเข้าจากเยอรมัน มีวิตามิน บี complex นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา มีเลขสารระบบ อย.
อืม
โรงงานการผลิตได้รับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี สากล เอช เอ ซี ซี พี ความพิถีพิถันมากๆในการเลือกสรรวัตถุดิบ ก็ต้องบอกว่าได้รับการตอบรับดีมากๆเลยค่ะ เลยทำให้แบบทั้งเรื่องของร่างกายที่เจอ หรือเรื่องของจิตใจวิตกกังวลอะไรต่างๆ มันก็จะดีขึ้น สามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขแม้ว่าเราจะอายุมากขึ้นแล้วนะคะ หลายๆคนเนี่ยซื้อไปทานก็ซื้อซ้ำกันเยอะมากๆเลยค่ะ
พอชีวิตเรากลับมา happy ปัญหาต่างๆที่เรามีสะสมมันหายไปปั๊บเนี่ยเหมือนเราได้ชีวิตเก่ากลับคืนมา ทุกวันนี้นะลุกขึ้นมาทำอะไรที่แบบว่าเราไม่ได้ทำมาเป็นสิบสิบปีอ่ะอย่างเช่นอยู่บ้านอย่างเงี้ยเอาสเก็ตมาเล่นนะพี่แหม่ม
ไอ้ยา
จากที่เมื่อก่อนที่แบบเรานอยซึมเศร้าไม่อยากทำอะไรแล้วเนี่ยเราเหมือนกลับมามามีชีวิตที่มันโอเคอีกครั้งมีความสุขใช่แล้วทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น
เออ